สำหรับใครที่มาเที่ยวแถวสนามหลวงและกำลังมองหาพื้นที่สำหรับพักผ่อนหย่อนใจอยู่แล้วก็ วันนี้เราจะขอมานำเสนอสถานที่ที่ชื่อว่าท่าช้างวังหลวง ซึ่งจะเป็นยังไงนั้นไปชมกันเลย พอเดินเข้ามาด้านในเนี่ยถึงแม้จะเป็นพื้นที่โปร่งแต่ต้องบอกเลยว่าอากาศถ่ายเทเย็นสบายมากๆเลยนะ แล้วเราก็จะพบกับร้านค้าเป็นจำนวนมากที่ขายทั้งอาหารของคาวของหวาน หรือว่าเครื่องดื่มก็มีให้เลือกมากมายหลากหลายเลย แถมราคาก็ไม่แพงปริมาณให้เยอะรสชาติก็อร่อยอีกด้วย บอกเลยว่าคุ้มค่าที่จะมาลองเดินดูมากๆเลย ใครที่อยากจะมาแวะกินอาหารก็มีโต๊ะให้นั่งแบบนี้ ซึ่งสะอาดมากๆ แล้วก็บรรยากาศเย็นสบายดีด้วยนะ ต่อมาก็คือโซนขายของที่ระลึก ซึ่งจะมีทั้งเครื่องประดับ แล้วก็เสื้อผ้าต่างๆ มากมาย ส่วนใหญ่จะเป็นของแฮนด์เมดบอกเลยว่านำเสนอความเป็นวัฒนธรรมไทยมากๆเลยสำหรับคนที่อยากจะมาถ่ายรูปแบบที่เขาฮิตๆกันเนี่ย ก็มีร้านเช่าชุดไทยให้ด้วยนะ สามารถมาเลือกดูกันได้เลย นอกจากนี้ยังมีพิพิธภัณฑ์เป็นของตัวเอง ชื่อว่าท่าพิพิธภัณฑ์นิทรรศการใหม่กำลังมาเร็วๆนี้ รอติดตามกันได้ ส่วนใครที่มาแล้วก็มาเลือกดูซื้อของในพิพิธภัณฑ์ได้เลยนะ ก็จะมีเป็นพวกของแฮนด์เมดที่นำเสนอถึงความเป็นไทยต่างๆ ทั้งพวกเสื้อผ้ากระเป๋าโปสการ์ด แล้วก็ของ gift shop อีกมากมายเลย อีกหนึ่งกิจกรรมของที่นี่ที่ท่าช้างวังหลวงเตรียมไว้ให้ก็คือกิจกรรมเวิร์กช็อปซึ่งบอกเลยว่าไม่เสียตังค์เลยนะ มีทุกวันพฤหัสถึงวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลาบ่ายโมงขึ้นไป จะมีเจ้าหน้าที่ของท่าช้างวังหลวงมาสอนเราทำกิจกรรมต่างๆ อย่างอันนี้เราก็เลือกทำเป็น paint กระเป๋านะ ได้กระเป๋ากลับบ้านไปฟรีๆหนึ่งใบเลย บอกเลยว่าสนุกมากๆ นอกจากนี้ยังมีบริการอื่นๆ เช่นการแลกเงินหรือว่าบริการปริ้นอีกด้วยนะ ใครที่อยากจะลองมาท่าช้างวังหลวงก็สามารถมาได้ตามขั้นตอนนี้เลย มากันเยอะๆนะทุกคน